<coughs> มาต่อกันเลย กูมาแล้วเพื่อน อุ้ยกลางคืนกูไปเคลียร์ทางในคิมสันดีกว่าวะน่าจะต้องจัดเลยอะบอสตัวเนี้ยลากมาตีข้างบนก็ได้เนาะน่าจะง่ายกว่าปะ
เออมาละ
เจ๋งแจ๋วฮ่าฮ่า
สวยเราต้องทำอะไรวะ
ก็ต้องตีบอสเลยอะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำตอนเนี้ย
ตีบอลแหละว่ามันตี Aether Worm ได้นะกูเห็นมันมี corrupt ข้างบน
ฮะ
มันทำได้ป่าวะ
จริงเหรอ
Aether Worm มันแค่มี corrupt มันก็เรียกได้นะข้างบนมันเป็น corrupt ไม่ใช่เหรออยู่ไหนทำอะไรอยู่
กูต่อทางอยู่เพื่อน
ตีตัวอะไรเบนเหรอ
ใช่เบนแต่ว่าจะทำทางไว้สู้กับไฮไม้ด้วยไงเวลาเราไปขุดลูกแก้วข้างล่างแล้วก็ไอ้วาร์ปขึ้นมาข้างบนสู้มันข้างบน
อ๋อ อ๋อ
แค่นี้แล้วกันขี้เกียจละ
จริงๆเราตี slime ได้แล้ว
อะไรนะเสียงมึงตัดตัด
มัน drop ของครับที่เรียก slime god แล้วนะเนี่ย
เอาใช่เหรอก็คือตอนนี้มันซัดได้แล้วใช่ปะ
เออเออซัดได้ซัดได้แปลว่าอะไรวะ
<laughs> ต้องจัดอะ
มีแค่แคมไฟเหรอ
พับได้แค่นี้เพื่อนไอ้เบนอะไหวอยู่แล้วแหละแต่ไฮไม้น่าจะต้องใช้ของช่วย
เราขุดไอ้ Crimson Heart ไปยัง
Crimson Heart
ไม่ได้ขุดดิเรายังไม่ได้ขุดอุกกาบาตเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกบอสมันง่อยเออเดี๋ยวรู้เลย
ออนออนแอนอะ
เออมันเฟสสองจริงว่ะ
เออว่ะมัน phase สองเลยนี่ว่ะแต่งี้อุ้ยเฮียแรงยังวะโดนอะไรวะเนี่ย
เฮีย แต่ท่าใหม่ด้วย
อุ้ย
ไอ้ก้า
เย็ดเคแรงจัด
ไหนบอกง่ายไงเพื่อน บอสมันง่อยเออเดี๋ยวรู้เลย
ออนออนแอนอะสบายสบายแฮมไหวชิวอะมาแล้วโบ
เดดดาเมจ
โอ้โหแรงมากเลยวะ
มันปล่อยสเก็ตอะไรไม่รู้ว่าโคตรแรงเลยอ่ะ
ไอ้คิดสเก็ตแม่งแรงจริง
โอ้
โอลิเชต
วิตีไม่เข้าด้วยอ่ะเพราะอะไรอ่ะตีได้แค่บางเฟสด้วยเหรอตีไม่ได้น้องต้องตีอะไรเนี่ย
เออว่ะเฮียตีไม่ได้วะต้องทำอะไรวะ Help
ไม่แต่เรื่องมันลดนะตีอะไรอ่ะอ๋อตีได้ตอนนี้ตีได้
อะไรวะ มีเฟสตีได้กับตีไม่ได้ด้วยขี้โกงว่ะ
โอ้ยแม่ อืม
โอ้ไม่ให้กูหลบยังไงเนี่ย
แล้วทำไมเราตีเข้าแค่นั้นนะเพื่อน
<laughs> ไม่ให้กูหลบยังไงวะเนี่ยเฮียแม่งยิงแบบไม่เกรงใจเลยอะตายหาแล้วกูกดยาไปแล้วเมื่อกี้
โอ้ มึงทำไมเราตีเข้าแค่นั้นนะ
ไม่รู้อะ
กูรู้สึกมันครึ่งหลอดมานาน
ไม่ตอนแรกมันมันสิบสี่อะเอ้า
อุ้ย
ไอ้เฮียงี้ก็มีเหรอ
ใช่เหรอเพื่อนหมายถึง <laughs> ตีบอสเนี่ยใช่เหรอเพื่อน
เชี่ย
อุ้ยเพื่อน
ฮะ
ใช่เหรอวะ
จัดเลยไปละเผื่อมันง่ายกว่า
ฮะ มันเป็นไปได้เหรอ
<laughs> เป็นไปไม่ได้เฮ้ยกูลืมไปมึงมีที่เรียกนี่หว่า Brain of Cthulhu มาใหม่อีกรอบสัตว์โอ้โห เล่นอย่างงี้เหรอฮะ โอ๊ย เจ เค กูหลบได้ไงวะเฮียไม่โดนเลยวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอเฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> น้องผิดคิวผิดคิวอันนี้รัดอันนี้รัดคิวอันนี้รัดคิวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะอย่าแอมมึงอยู่ไหนวะ
กูตีกับเบนอยู่ที่เตียงอ่ะแล้วกูก็กำลังจะตายด้วยกูตายแน่ๆ
ไอ้เฮีย Perforator มันง่ายกว่าว่ะง่ายกว่าเยอะเลยอะ
อ้าว ก็เฮียละ เพื่อน Perforator มีสองเฟสมันจะง่ายกว่าได้ไง
อะไร
จริงเหรอมันง่ายกว่าเหรอ
กูไม่โดนมันเลยตอนอยู่กับ Perforator อะ
โอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยโหเหี้ยนักแสดงมากันเต็มเลยวะเหี้ยเลยเนี่ย
เฮ้ยเบน
เฮ้ยมีมีหนอนด้วย
เฮ้ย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 
เอ้ยอะไรวะ
เบนไอ้สัตว์ <laughs> my god
แฮมมี่ห้าวิแฮมมี่หนึ่ง กูมา
เดี๋ยวเจอเบนเลยเอ้ยเบนไปแล้วได้เวลาเพื่อน
โอเค ได้เวลาละได้เวลาละบอกแล้วนี่ของจริงนี่กูกูของจริงเอาจริง
ตีนอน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 
นี่ไงนี่ไงอ้าอ้อ
ตีเกิล
ไอสัตว์มึงเป็นผึ้งเหรอมึงพุ่งชนกูทำไมวะ
ตีหนอนป่ะเนี่ยเอาหนอนอยู่ไหนตีหนอนเพื่อนตีหนอน
โอ้ไอ้เหี้ยแค่หลบเหี้ยนี่ก็จะตายแล้วให้กูตีหนอน
ตีมัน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 
Holy shit what the fuck ไงเป็นไงมึงเจอรัดคิวเหรอมึงรัดคิวเหรอเจ็บตัวแน่มึงเจ็บตัวแน่ อย่า โอ้ยโอ้ยทำไมกูหนืดโอ้กูติด slow กูติด slow ไอ้เหี้ยลูกไฟมหาการเย็ดเคกูหลบได้ไงวะนอนนอนไฟอัปเกรดว่ะไอ้เหี้ยโคตรอึดเลยไอ้เหี้ยตีตีตัวแม่ไม่ได้ด้วยน่าเกลียดมาก
ตีหนอน ใช่ตีหนอนตีหนอนมันมีหนอนอยู่สามตัวเพื่อน
จริงเหรอเนี่ยแบบนี้มึงยังเรียกมันว่าสองเฟสอีกเหรอไอ้เหี้ยนี่มีกี่เฟสมันเนี่ยไม่เท่าไหร่นี่หว่ามอนอนมัน
ตีหนอนตีหนอน ตีหนอน
โอ้เฮ้ย เย้เค
โอเค
โคตรชิว
ตีมันตีมัน
โอ้
พูดจบปุ๊บมึงก็ตายเลยนะ เฮ้ยระวังพื้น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 
ไม่เป็นไรเพื่อนกูไม่มีอะไรให้ระวังอยู่แล้ว
เพื่อนกูว่ากูตาย
กูมากูมากูมากูเกิดเกิดเกิดอย่างไว โอ้ โอ้ยเกือบโดน เย็ดเค โอ้ย โอ้ยเฮียหินสุดท้ายแฮมอย่าตายเพราะกูกูขอร้องไอสัตว์หนอนเย็ดแม่
อุ้ย
ยี่เกมอย่างตึงอะเกมตึงโคตรๆมาแล้ว
อ๋อ กี่วิเนี่ยน้อง
โอ้โอ้ โอ้อย่าลอยดิเจ็ดแม่นอนลอยอีกแล้วเฮียกูต้องขี่สลามว่ะเจ็ดแม่แฮมมี่แม่งโคตรตึงอะหลบหมดเลยว่ะ
ก็แย่ละโอเคเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอะไรอะ
เขาเท่อะ
เย็ดแม่ยังกับลาดบอสไอ้เฮียกูอยู่โหมดไหนเนี่ย
หลบไงอ่ะเก้าร้อยเพื่อนเก้าร้อย
โอ้ยอะไรเนี่ยงั้นกูหลบยังไงน้อง
นั่นแหละโคตรเหี้ยเลยสองร้อยเพื่อนสองร้อยสองร้อยร้อยเพื่อนตาย
เออ
แม่งทันบินตายแน่เลยสภาพเนี่ยเออ
กูบอกแล้วง่ายกว่า
ได้ไงวะ
แจ๋วเลยอ่ะเฮียกลับบ้านครับของนะกู
แล้วไหนบอกตีเบน
ตีเบนเท่ากับเฮียเอ้ย
ตีเบน
แม่งมาผิดตัวผิดคิวมั่วซั่วหมดเลยเปิดของ โอ้ Bloody Worm Tooth แจ๋วเลยอันนี้ต้องใส่นะอันนี้อะไรอ่ะเล้ง damage เหรอ ช้าอย่าง
นี่ไง Bloody Worm Tooth เอาไปรวมกับอันนั้นรวมกับไอ้ที่ drop จาก Eater World
อ๋อ Worm Scrap
มันรวมกับของจาก Eater World ได้ด้วยเพื่อนกู Eater ตีได้เลยอะถ้ามีที่เรียก
เหรอเอ้ามึง craft อันนี้ได้เนี่ยถุงมือโลกมึงอะแจ๋วเลยเนี่ยใช่ไหม
กูมืออะไรวะ
summon ก็น่าสนใจนะ
อันนี้ของ drop หมดเลยเพื่อนไอ้ไอ้ที่อยู่เนี่ยของ drop หมดเลย summon กูได้แล้ว
อ๋อเหรอ
เนี่ย summon น่าสนใจมึงอะเนี่ยเนี่ย summon น่าสนใจ
เซดี้อะ
ไม่ summon
มันทำอะไรได้อะก็พุ่งชนเหรอ
ไม่รู้กูเห็นมันกระโดดไปมาตอน
กูก็เห็นมันกระโดดไปมาเลย
นี่แหละเพื่อน summon น่าสนใจขาด tissue sample อ่ะหรือเราแบบตี Eater World ได้หรือเราตี Hive Mind แทนดีวะ
<laughs> ไม่ได้อะไรมาเลยนอกจากไอ้นี้วะ Worm Tooth วะอ๋อ Worm Tooth มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันเพิ่ม melee เชี่ยเลย
เออ
อุ้ยอะไร
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
โอ้มีอันนี้ด้วยไปเล่นปะเอซิด
เล่นอะไรเล่นได้เล่นได้
ตกปลาอะไรวะเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันตกไม่งั้นแหละมันมี accessory มั้งอยู่ในเบลมันเนี่ยถ้ากูจำไม่ผิด เฮ้ยได้แล้ว accessory
ทำอะไรได้วะ
ตีติด debuff และ immune to debuff แล้วก็อะไรวะเนี่ยตอนอยู่ใน abyss เพิ่ม max เลือดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรเลยเพื่อน
ก็ตีตี debuff ไง
น่าจะเป็น debuff ที่มันไอ้พวกนี้ตีใส่มึง
debuff เหี้ยเหรอมันตีอะไรใส่กูยังไม่รู้
มันไม่ใช่ว่ะ debuff อะไรวะ Riptide debuff debuff อะไรวะ
Riptide อะ
อุ้ยเพื่อนห้องดาบ
อะไร ฮะจริงเหรอไอ้เหี้ยทับดาบมีอยู่จริงเหรอ
อืม ตรงนี้อะตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอ้กูรู้ว่าเป็นแค่ตำนานปรำปราที่เขาพูดกัน
<laughs> รูนั่นน่ะรูซ้ายอ่ะรูซ้ายอะ
เฮ้ย เฮ้ยทำดาบ เฮ้ยเหี้ยทำดาบมีอยู่จริงพี่เคเป็นอนุสรณ์สถานแล้วกันเราจะไม่ขุดมันไปนะ
ทำดาบประเด็นคือมีดาบด้วย
สเกล ลืมไปแล้วทำอะไรได้ของโบรกนั้นอะไรวะทำ toxic bow ได้นี่อ๋อทำปืนกูก็ได้แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาใช่ปืนกูต้องใช้กระดูก
เอาละมันเป็นชะตากรรมที่ไม่อาจเลี่ยงไอ้เฮียบอสนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยมันแม่งโหดกว่า Perforator ได้ไงวะยังงงเลยสัส
กูอยากรู้ debuff เมื่อกี้ เออไม่ใช่อันนี้เพื่อนมันเพิ่ม debuff เลยวะเดี๋ยวนะ debuff ตรงกลางแน่เลยอะฟ้าฟ้าคืออะไรวะกูไม่รู้ damage อะเอาขวานตีแล้วกัน
ไม่เห็นได้เลย
อ๋อไม่ได้ใส่เนี่ย debuff
ไหน debuff
เนี่ยไอ Riptide อะ
กูเห็นแค่มันติดพิษ
แล้วเลือดที่มันลดทีละสิบแล้วเพื่อน
กูไม่เห็นเห็นมันลดทีละหนึ่ง
อ๋อ วัด
เออ อ๋อโอเคเห็นละพอใส่พอใส่แล้วเห็นละ
กูไม่เห็น
<laughs> กูก็ไม่เห็น
<laughs>
มามันคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง Let's go โอ๊ย
โอเค
หยุดตีไม่ได้โอ้โห อินเดลีนกว่าจะได้ เอ้าไอสัตว์
<laughs>
กูวิ่งหนีไกลก็ไม่ได้อะไรของมึงวะเออ เจ็บไป โอ้ โอ้ โอ้โหเอ้ย
เอ้ยมาแล้ว <laughs>
อุ้ย อะไรวะแฮม
อันนี้เข้าแล้วก็มีไอตอน Preparator มาไอสัตว์
เอ้าเฮียหายเลย
กูสู้จนถึงท่าเฮียนี่แหละกูว่า
Holy shit ไอ้ลูกไฟเฮียพวกนี้เอมด้วยเหรอไอ้สัส
ใช่ลูกไฟอะเอม
โอ้โหไอ้แฮมระวังหายนะเพื่อน
อ้อ กูตาย เอาละ
โอ้ โห อ้อ โอ้โหมึง <laughs> น่าเกลียดมาก
ยิงเงี้ยยิงเงี้ย
จังหวะยิงแหละจังหวะเด็ดจังหวะเด็ด
อ้าว <laughs> ตายแล้วไอ้สัตว์ ตายได้ละมึงไง
โอ้โห ไอ้เหี้ยเยเคกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยได้แล้วได้ของแล้วได้ของแล้ว blood sample แล้วเว้ย
เออได้แล้วได้แล้วเหมือนกันได้ไปกินข้าวแล้วเย่
เวลามีตั้งนานไม่กิน
เออผมจะไปตากผ้าด้วย
ยาวๆเลยเดี๋ยวนะนานป่ะ
อาจจะครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงอ่ะกูไปเล่นแอลเหรอ
<laughs> เอาคุณนึกว่าจะเล่นเรียนเหรอ แอลเฉย
เฮ้ยได้ที่ขุดใหม่แล้วได้ว่าแจ๋วแจ๋ว
นี่ไงขุด Hellstone ได้แล้ว
เออว่าไอ้แร่นี้มันมีแค่ที่ขุดใช่ป่าวะเอออ๋อมีแซลมอน scrap paper อ๋อแมงมุมเหรอจูจิกอ่ะโอ้แมงมุมแมงมุมแจ๋วเลยโอเคอยู่นะเรียกว่าแจมโบระหว่างรอแฮมมี่เอาไปเล่นแอลกันดีกว่า
ต่อไป
เฮ้ยมาแล้วเหรอเพื่อน
ตากผ้าทีละ
เฮ้ยแล้วกินข้าวอ่ะ
กำลังกิน
ชิวๆไปก่อนชิวๆไปก่อนต้องรีบไม่ต้องรีบเพื่อนไม่ต้องรีบเพื่อน
ทำอะไรอยู่ <laughs> ทำไมเล่นเอลแน่เลยไอ้สัตว์
เล่นแอลเพลิดเพลินไปเพลิดเพลินไปใกล้แล้วเพื่อนใกล้แล้ว โหดจัด แน่นอนจริงๆ good good ไปเล่น Terraria ต่อละมา I'm coming again นะ
กูยังไม่ได้กินเลยเพื่อน
<laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยหัวขาวหัวขาวมาแล้วนี่
มีตังค์หรือเปล่า
มันขาย Shadow Scale ไง
เอ้ยเออใช่ใช่ใช่มันขายไอ้แล้วท่อนช้างด้วยปะ
ขาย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 เราเท่งช้างใช้กี่อันนะ
ใช้สิบอันทำ Eater of World ใช้สิบสามอันทำไฮไม
โอ้โห
เปิดดูสูตรเปิดดูสูตร
เฮียหนึ่งโกสิบหก silver holy shit ต่อชิ้นนั่นเนี่ยเฮียนั่นนี่ราคาต่อชิ้นนั่นเนี่ยพระเจ้าขออนุญาตเอาของไปขายนะครับโอ้โห โอ้โหแพงจังวะมึงเราสามารถตีหนอนในใน crimson ได้ปะหรือต้องไปตีข้างบนวะ
ข้างบนเพื่อนมันต้องเป็นคอลับ
เฮีย
เดี๋ยวมันก็หาย
เฮ้ยอุกกาบาตตก
หวังว่าครั้งนี้จะไม่ตกในทะเลครับ
Meteor has landed
ที่ไหนอะดิ
นี่ไงเจอแล้วโอ้โห โอ้โห เรียบร้อยเดี๋ยวซิทำอะไรได้บ้างเฮ้ย Opal Opal Trigger Magna Cannon นี่ไง ไหนรอของใหม่หน่อย What the f โอ้อันนี้ดูใช้ได้ดีแฮะอันนี้โอเคอยู่ได้ของใหม่มาเล่นก็แจ๋วอยู่
เหรอ
ฮัลโหล
ไหน
มาเลย bro
กูบาดแมลงตรงไหน
อุกกาบาตมัน land corrupt ด้านขวาเพื่อนกูไปขุดมาแล้ว
อ้าวหน้าความมีคอลับเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ corrupt โทษโทษ crimson crimson สับสนสับสน
คืออะไรวะน่ะ
Gatling Gatling แต่ต้องชาร์จนะ
โคตรเท่อะ
<laughs> กูไปเอา Aerialite ดีกว่า let's go
ขุดได้แล้วเหรอ
ไม่แน่ใจน่าจะขุดได้แล้วนะ เชียร์ขุดได้แล้ว เยี่ยมไปเลยเต็มกระปุก
ขุดมาแล้วเหรอ Aerialite
ขุดมาแล้วเพื่อน
อ้าวขุด Aerialite ได้แล้วก็ทำลูกโป่งสามสีได้เลย
ใช่เพื่อนทำปีกก็ได้ว่ะ
อ๋ออย่าเลย
ทำไมวะ
ปีกไหนวะ
กระจอกมา Skyline Wing
อ๋อไม่รู้ เอ้ยอาจจะดีอาจจะดี
Feather Cloud Increase Low Projectile Velocity สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะหุ้ย craft pickaxe ได้กู pickaxe โคตรโหดเลยว่ะเพื่อน pickaxe ไอเรียวไลท์อ่ะเออ
แอเรียลไลท์อะนะ เอาไปทำอะไรวะเอาไปคูณอะไรอะ
หนึ่งร้อยห้า pickaxe power อ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโหดสัตว์เลยแล้วครับครับได้แล้วด้วยนะ
เนี่ยของจริงตามชุดแอเรียลมึงทำไหมเนี่ย
ทำทำแหละ
เพื่อนขนนกไม่พอ
เอา
ฟาร์มมาดิทีนี้
taser ลองปืนก่อนเว้ย ลองปืนก่อน ดีป่ะวะ ก็ใช้ง่ายมั้ง เชียของใหม่
อืมโอเคเลยเพื่อน
<laughs>
เข้าใจละเข้าใจละอย่างนี้นี่เอง
ไอ้เหี้ยกบ ไอ้สัตว์ เฮ้ย มันโยงด้วยว่ะแฮม
อืม
อ๋อ มันพุ่งเข้าไปกัด
กูก็มีของเหมือนกันกูต้องโชว์เลยเหรอจริงๆมี summon เว้ย
เอ้า
แมงมุมแน่เลย
กูก็ใช้อยู่เหมือนกันจูจิก
อ๋อโอเค แล้วก็มีไอ้เหี้ยมีเยอะเลยอันไหนก่อนดีไอ้สัสอันนี้ summon ของแลบกบแน่เลยวะไม่รู้ damage ด้วย
<laughs> กบโง่ไอ้สัตว์ ปลาได้กี่อันเนี่ย
ก็เนี่ยอันเนี้ยคลิกค้างอยู่
เหี้ยโคตรช้า
เขียนไม่ได้ปะว่ามีของถ้าเป็น Aerial Light อ่ะมันจะมีสองอันด้วยอันนี้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ของโลกเหมือนกันอ๋อแต่ตีโดนน่าจะมีเอฟเฟกต์ของนกระเบิดว่ะเฮ้ยแต่ปลาได้แค่นี้เหรอไอสัตว์ปลาเพิ่มไม่ได้แล้วด้วย
เออมัน เอาจริงเหรอ
ไอเหี้ยได้แค่สี่อันแล้วก็คลิกขวาระเบิดปะเนี่ยอ้าวไม่เห็นระเบิดเลยคลิกขวาหายไปอะครับอ๋อคลิกขวาเพื่อลบไอสัตว์ประโยชน์คืออะไรน้องมันปลาได้แค่สี่อันด้วยปลาเพิ่มไม่ได้ด้วย
ต้องลองกับมอน
คลิกขวาลบก็เนี่ยถ้าลองลองกับมอนก็เป็นไงเอออย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ ขนนกเนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อ
เหมือนติดกับดักเหรอแล้วก็มีอันนี้
อุ้ย เช็ดแม่ ของบั๊กอีกแล้ว
ก็ไม่มีเหี้ยอะไรบั๊กเท่าเหี้ยนี่หรอก
เออเฮียนี่มันทะลุบล็อกมันเฮียเกิน แต่นี้มันน่าน่าจะ homing อยู่วะ
โคตรเร็ว
มัน homing อยู่ปะวะ
เหรอ เอาคิงซามมาเอาคิงซามมาไม่น่า homing นะเพื่อนเออไม่มีอะไรมัน auto เท่านี้หรอกเฮ้ยตีมันดิเพื่อน
โอ้โหเจ็บว่ะ อุ้ย
เอ้า
ใช้จริงไม่ได้ว่ะ ปืน Gatling อ่ะ
มันจะชาร์จเหรอ
เออ มันชาร์จนานไป
นี่มีมีอันกูคาบมาทำไมก็ไม่รู้สมุดเวทที่กูว่าโง่แน่ๆอ๋อกูว่าละ ไอ้เหี้ยไม่เท่าเทล่าชินเซกูเทล่าชินเซโคตรเท่
บิดีก็เท่ดิใช้ยังไงวะ
มีแค่เนี้ย มีนี่อีกอันมีนี่อีกอันหนึ่งกูงงมาก
เฮ้ย อะไรอ่ะ เท่จัง
damage แม่งแบบ average damage คืออะไรวะ damage เฉลี่ย
Average damage โอ้อ๋อ แต่มันไม่ทะลุนี่ถ้ามัน
มึงว่ามันแรงปะ
โอ้ไอ้เหี้ยเหมือนโยนปาร์ตี้มากกว่า
damage อยู่ตรงไหนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไม่เออเอามาเล่นๆน่ะ
ไม่มี damage อะไอ้สัส
<laughs> กระจอกจัดเลยวะน้อง
เราต้องไปหา Aerial Light ปะเอ้ยหาขนนก
อืม หาคนนกครับชุด แล้วไปตีหนอนหนอนหน่อย ของกูมันไม่มี <laughs> ดูไม่มีเหี้ยเลยวะ
คาร์ดใหม่มันคาร์ดลูกรักไอ้เหี้ยเยอะแล้วมั้ง
เยอะป่ะวะสามสิบอันเอง
เยอะแล้วมึงเอาไปทำอะไร
เหี้ยเราจะสู้มันได้จริงๆวะข้างบนเนี่ยนะ
ก็ข้างล่างมันไม่มีที่ให้สู้อ่ะ
มันตกแบบว่ามันตกช้าเกิน อะไร
หนังสือเวทไอชิระเทนเซมึง
อืม
แม่งคลิกขวาด้วยด้วย
ฮะเคลียร์ผักได้ปะ
<laughs> เนี่ยคลิกซ้าย
อันนี้อันนี้สีสาย
เนี่ยคลิกขวา
เฮ้ย เบียว
นี่นะที่ขวาดูดนะ
ไอ้เหี้ยใช่เลยวะ อุ้ยอะไรอะ Bullet Field Shotgun is this อุ้ยน่าสนใจว่ะ
เกมอย่างนั้นเหรอ นั่นคืออะไรนะกูว่าแม่งอันนี้แน่ๆ เพิ่ม extra damage เมื่อยิงใส่ศัตรูด้วยระยะ point blank point blank คือยิงจ่อ ยิงจ่อแม่งต้องแรงมากแน่ๆ ถ้า damage หนึ่งเนี่ย
เฮีย shotgun เหรอน่าสนใจวะต้องจัดอะไหนวะโอ้โหนี่ไง อุ้ยแรงปะวะ โอ้โหไอ้เฮียอย่างกับลูกซองซองบ้องแตกอะสัตว์เปลี่ยนชุดดีกว่า ว้า let's go กลับไปซื้อยาด้วยไม่ใช่อะไร
เอ้ย ใช้เหรอน้อง
<laughs> พูดทุกครั้ง
<laughs>
เฮ้ยมันขายแพงขึ้นเนี่ยมันขายแพงมากเลยเนี่ยขายแพงขึ้นอีกอะเนี่ย
ใช่เหรอ ขายเท่าเดิมดิ
เออ
มึงถือ Alchemy Charm อยู่ปะ
ถืออยู่ดิ
tier อะไร
tier หนึ่ง
ไปทำ tier สองมาดิ
เฮ้ย Alchemy Charm ตัวปั๊มตังค์นะมึงรู้ปะเพราะว่าเวลามึงค้าเป็น
ทำไม
tier สองใช่ไหมแล้วมึงเอาไปขายอ่ะมันจะได้โกเยอะมากแล้วมันเยอะมากกว่าที่มึงจะใช้ซื้อวัตถุดิบในการ craft มันใหม่อีกรอบอ่ะส่วน tier หนึ่งเราก็แค่ไปขอไอ้เหี้ยหัวหยิกถ้าเราไม่มี charm เราก็ get charm ได้เรื่อยๆมันก็เลยเป็น loop เลย
กูเพิ่งรู้วันนี้ อ๋อ
เออนี่ของจริงเลยถ้ามีมีเวลาเหลือๆนะบอกเลยทำเหี้ยนี่ทั้งวันนะรวยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง <laughs> กูจะโกหกทำไมเอาไว้ทีหลังเอาไว้ทีหลังเอาไว้ทีหลัง
มันมันทำไงนะ มันทำไงนะ
ไม่ก็มึงก็ค้าปกติค้าไป tier สองใช่ปะแล้วมึงก็เอา tier สองไปขาย
อืม อืม
อ่าพอมึงเอา tier tier สองไปขายมึงก็จะได้ตังก้อนใหญ่มามึงก็มาขอ charm ฟรีจากไอเนี่ยไอข้างหัวขาวเนี่ย
ไอถุงบอส Bane of Cthulhu มันเท่าไหร่วะ
ไม่เราไม่ได้ซื้อถุงบอสเราซื้อแค่อันนี้ material จากหัวขาวเนี่ย
ซื้อแค่ material ด้วย
ใช่ซื้อแค่ material shadow scale กับแร่มันเนี่ย
สิบเอ้ยไอเหี้ยใช้เยอะนะคุ้มเหรอวะ
มันขายได้เท่าไหร่มันขายได้เท่าไหร่
สามสิบเอ็ดโกสามสิบสี่โก
สาม สามสิบสี่
ไม่คุ้มหรือคุ้มว่าเหี้ยที่ชื่อยี่สิบ
กูเคยทำแล้วมันได้เรื่อยๆอ่ะ
ประมาณยี่สิบโก
กูเคยทำแล้วมันได้เรื่อยๆ <laughs> กูผ่านมาก่อนเนาะ <laughs> เรื่องเหี้ยๆเนี่ยไว้ใจผมได้เลย รับประกันนะอันเนี้ยของแม่งยังเด็ดอะ
ใช่เออนั่นแหละได้ตกปลาละ
Holy shit เหี้ยมาจะตีบอยไปสัตว์
เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
เหี้ยต้องเข้าหม่องเดิมวะนี่
ใช่แต่แบบมึงเคลียร์ที่บ้านแป๊บดิกูจะเปิดกล่อง
โอ้โหทำไงวะ
<laughs> ไม่รู้ว่ากูจะเปิดกล่องเติมหน้ารอแป๊บ
<laughs> ถึงนานเราโอ้
ขายอะไรเปล่าครบละครบละหาแม่น้ำไปหาแคมป์แม่น้ำไปแม่น้ำตรงไหนดีครับ
ไก่ๆอยู่ไหนวะทะเลทรายอ่ะนั่นซ้ายอ่ะ ไอ้เชี่ยกูไม่
มึงอยู่เนี่ยนะมึงอยู่เนี่ยนะฮะ
ไม่อยากเชื่อเลยถ้าถ้าอุ้ยเอา
เอ้ยขุดบล็อกมาไม่อยากจะเชื่อว่า
ไม่อยากเชื่อเลยว่าอันนี้คือ
ไปไปไป
คือแบบไม่มี raid ไม่ใช่ไม่มี raid ไม่มีอะไร hunter potion เหรอคืออะไรวะ
แล้วทำไมมึงไปตรงนั้นบ่อยจัง
มึงทำอะไรวะอันนี้กูงงวะ
กูงงเหมือนกัน
โอ้ของเต็มเลยวะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งโอ้ยเหี้ยปนกันหมดมองไม่เห็นละไอ้สัสมามาของตัวแล้วอ่ะแต่มึงมองไม่เห็นแน่ๆไอ้สัส
โอ้มาน้ำ แถวแล้วเฮ้ยอะไรอะ ของเวทเหรอ
อืมอันเนี้ยอันเนี้ย drop จากมอนจากปลา
เมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้กูตกขึ้นมาได้สองตัวมึงมองไม่เห็นหรอกมันซ้อนกันไปหมด
<laughs> กูมองเหี้ยไม่เห็น พร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่ เชียมาเป็น
เฮ้ยครึ่งหลอดด้วยกัน
เฟสสองแล้วด้วยเหรอ
<laughs> มีเพจสองด้วยตัวอย่างเงี้ย
ไอสัตว์กูถามจริง
อืม
เฮ้ย
<laughs> ไอ้ก็กูดูทรงละ
ดูส่งแล้วน่าจะแยก
มึงว่าเดี๋ยวมัน spawn สี่หรือ
น่าจะแยกอีกเยอะ
spawn สามนะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เออเร่
โอ้แล้วกูลอยอยู่เมื่อกี้
เออ
ว่ามาแน่ เอ้า
เอ้ยไอ้เหี้ยง่ายเฉยครับ
เจ็ดแม้ท้าเดียวกันเลย โอ้โห จริงดิ โอ้โห โอ้โห หน่วงเหลือเกิน
เฮ้ยทำไมพี่หลังเปลี่ยนวะ
โอ้ลายมันเปลี่ยนว่ะเพื่อน โหฝน เจ็ดแม่งให้ใครหลบ
ไม่รู้อะมันอยากทำอะไรปล่อยมันทำไปเลยกูเชื่อว่ากูตีโดนอะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
มึงทำอะไรทำเลยเพื่อนกูตีโดนแน่นอนอ่ะ
เหี้ยตัวมึงโกงจังวะ ว้าว progress ไกลเลยเว้ยนึกว่าจะช้ากว่านี้นะ แต่ว่านี่โอเคละ skeleton แล้วก็น่าจะไป slime god เลย part นี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ Terraria Infernum mod ใน part ที่ สาม ขอจบแต่เพียงเท่านี้ พูดเลยวะ เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ